พ่ออาจารย์เชเดี๋ยวพ่อจะเข้าห้องน้ำนะคะอ่ะไป,ไปเข้าห้องน้ำ การดำเกรตบดูแลระวันยามชาจีในการเพิ่มสตกระามเพื่อความเข้าใจถึงกระบวนการวิจีการและแนวคิดของโลกภูมิตะวันย์เพื่อควานพยายามของแรงแหภาพร้ในการจัดการและจัการเพื่อเพ่การเาถึที่มคาสประชาชนกสืบพิสูจนในกข่าวใสองรณ เสน่หขอเจ้าล้อมนางคือราชนจุฬารได้อก้วราชนารีรพสลังเพราะามาชินาเรียบต้องกาความิัยจุาพรในกรที่ทรงสึขาเรงทดพรยสนาที่เป็นขอ มันปิดทีวีนะมันปิดโทรทัศน์นะพ่อกำลังจะเข้าห้องน้ำนะคะเทะเบียนันที่กเราไปดูแม่ในห้องก่อนไปดูแม่ในห้อง to do many.